สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเอครับ
ครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับโอ้โหวันนี้
ครับ เป็นไงครับ
ได้มาเยี่ยมร้านคุณก๊อฟ
ครับ
นี่อยู่แถวรามอินทรานะครับตอนนี้
ครับ
วันนี้เป็นร้านหนึ่งในร้านเครื่องเสียงที่ผมได้มาเยี่ยมเยียน
ครับ ขอบคุณมากครับ
โอ้นี่เห็นเดินมาเข้ามาที่ร้านนะครับมีงานติดตั้งอยู่นะฮะตอนนี้
ครับ
อันนี้ผมสอบถามนิดนึงครับคุณก๊อฟผมเดินเข้ามาในร้านเนี่ยผมเห็นชุดในตู้เนี่ยคือชุดรองใช่ไหมครับ
ครับ อันนี้เป็นชุดรองเสียงนะครับ
ครับ
จะเป็นสินค้าของ จากบริษัท Sonic Vision
ครับผม
นะครับเป็นลำโพงของโมเลล นะครับ
อ๋อ
นำเข้าจากอิสราเอลนะครับ ชุดนี้ก็คือจะมีห้องรองเสียงเนี่ยก็คือจะมีหลากหลายทุกสไตล์นะฮะไล่ตั้งแต่พวกชุด High Power
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นชุดที่แบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงเพื่อมี
อื ม
power amp นะครับ DSP นะครับ แล้วก็เป็นพวก sub ตู้อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกนี้จะเหมาะกับพวกรถเป็นรถตู้นะครับ Toyota Alphard Vellfire Majesty อะไรเงี้ยครับ ที่เป็นรถขนาดใหญ่
อ๋อ คือใส่ได้ทุกประเภท
ใส่ได้ทุกประเภทครับ หรือจะเป็นรถเก๋งซีดานก็ใส่ได้
อ๋อ
ครับ
อันนี้เห็นมีจอด้วยครับนี่
อ๋อเป็นจอ Android นะครับ
อ๋อ
จอ Android ก็ เริ่มต้นตั้งแต่แรม4แรม6แรม8 นะครับ
ครับ
เป็นจอ Android ยังไม่พอนะครับจอ Android ตัวนี้นี่ที่ผมจำหน่ายอยู่เนี่ยก็คือจะมี HDMI out
อ๋อ
ก็เข้าจบจอเพดานหลังได้ด้วยนะครับ
คือเสียบกับพวกรถตู้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลยครับ ดูด้านหน้าด้านหลังความบันเทิงทุกอย่างครบ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ดีนะอย่างนี้ติดตั้งนี่ได้กับพวกรถยุโรปนี่ได้ไหมครับคุณก๊อฟนี่จอย Android
คือรถยุโรปเนี่ยรถยุโรปก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นจอ Android ตรงรุ่นนะครับ
อื
ความหมายคือจอ
ม
Android ตรงรุ่นต้องบอกงี้ก่อน คือถ้าเป็นพวกเบนซ์นะครับ
ครับ
Mercedes-Benz เนี่ยไล่ตั้งแต่พวก W204 212 207
ครับ
GLA GLC
อืม
จะใส่จอพวกนี้ไม่ได้
อ๋อ
เขาเรียกว่าจอตรงรุ่นต้องเป็นรุ่นเฉพาะของเขา
อีกประเภทหนึ่งของเขา
ใช่ใช่
อ๋อโอเคแต่ทางร้านมีจำหน่ายอยู่แล้ว
มีจำหน่ายหมดครับทุกอย่างครบเลยครับ
โอ้โหนี่ น่าสนใจเดิน
แต่ถ้าเป็นจอเนี้ยจอ
ครับ
Android แบบเนี้ยก็คือจะใช้เป็นใส่ในรถของญี่ปุ่น
อ๋อ
โตโยต้าฮอนด้าอะไรพวกเนี้ยครับ
อืมรถที่เราใช้ทั่วไปโดยอยู่แล้ว
ทั่วๆไป รถที่ไม่มี front มาเป็นวิทยุติดจากโรงงานอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ใส่ได้เลย
ครับ อ๋อ โอ้โหนี่ร้านใหญ่มากผมสังเกตเดินเข้ามานี่ก็เป็นสินค้าของ
ครับ สินค้าครับ
โมเลลเหมือนกัน
โมเลลใช่ครับ
อืมอันนี้ นี่คือ
ครับผม
อะไรครับคุณก๊อฟอันนี้มันขึ้นจอเนี่ยผมเดินมาสังเกตเนี่ยตอนเข้ามาแล้ว
อ๋อที่จอนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค
ครับ
ในส่วนของจอมอนิเตอร์เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือทางร้าน Specialist Car Audio นะครับ ผมจะมีเขาเรียกว่าทำ channel YouTube แล้วกันนะครับ ก็ชื่อว่า Golf Car Android Master นะครับ ลูกค้านะครับอยากได้ผลงานแบบไหนรถรุ่นไหนที่กำลังใช้งานอยู่ แล้วกังวลว่าเอ๊ะรถฉันจะติดตั้งจอได้ไหมจะเป็นจอรุ่นนี้ จะใส่ลำโพงรุ่นนี้จะลงช่องนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย อันนี้คือหมดความกังวลและสงสัยได้เลยนะครับเพราะว่า
เอาเข้าไปดูใน YouTube ได้เลย
YouTube ได้เลยครับ ผมทำมาโอ้โหเป็นพันคลิป
โอ้โหนี่
เยอะมากเนี่ยฮะ
อันนี้ดีมากเลยครับเพราะว่าทุกวันนี้ในโลกของโซเชียลเนี่ยเวลาเป็นวิดีโอในคลิป
ใช่ครับ
YouTube เนี่ยเราก็จะง่ายขึ้นในการตัดสินใจ
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่เยอะมากเลยนะครับนี่
เยอะมากครับ สมมุติลูกค้านะครับเข้ามานะครับ บอกว่าอยากได้จอตรงรุ่นของ BMX 1 อย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวอย่างจะเป็นยังไงแล้วหน้าตาออกมาเป็นยังไง เราก็จะให้ลูกค้าเนี่ยดูตัวอย่างก่อนนะครับ
อ
ก่อนที่จะติดืตั้งนะครับ
ม
หรือเราได้มีการคุยไลน์กันก่อนแล้วเนี่ยผมก็จะส่งคลิปที่ทำไปแล้วเนี่ยส่งให้ลูกค้าดู เพื่อ เป็นการตัดสินใจ
โอ้โหดี
เนี่
ดีเลยครับลูกค้า
ยสำคัญ
ตัดสินใจง่ายขึ้นเพราะได้เห็นการติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในรุ่นที่เขาใช้อยู่โอ้ดีดีมากเลยครับตรงนี้
ถูกต้องครับ เนี่ยครับอย่าง Toyota Camry เนี่ยครับ Porsche นะครับ
โอ้โห
Toyota Alphard เนี่ยครับ อย่างเซตนี้ก็จะเป็น Morel Maximo Mitsu Pajero อย่างเงี้ยครับ Volvo V40 จอตรงรุ่น
อื
Nissan Sylphy Mercedes-Benz รถตู้เงี้ยจอ
ม
Android อย่างเงี้ยครับ อย่าง Mercedes-Benz Maybach อย่างเงี้ยเขามีจอเดิมจากโรงงานมานะครับ เราบอกว่า ไม่อยากเปลี่ยนจอเพราะมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้ว มันค่อนข้างราคา
อ่า สูงนะ
สูงด้วยแล้วก็เสี่ยง
อืม
ในการรื้อของรถลูกค้า ฉะนั้นเราก็จะมีกล่อง Android Box นะครับเนี่ยเพื่อที่จะดูความบันเทิงในรถได้นะครับ
อ๋อเชื่อมต่อได้เลย
เชื่อมต่อได้เลยครับ
โอ้โหสะดวกมาก
Google Map YouTube Netflix ได้หมด
โอ
ครับ
้
เนี่ยครับก็จะเป็นผลงานที่ติดตั้งไป ลูกค้าอยากได้แบบเซตไหนอย่างS Class คันนี้ครับคุณเด
ครับ
เนี่ยครับ S Class ตัวนี้เนี่ย
โอ้โหนี่ชุดใหญ่เลยนะ
อยากว่านี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ Morel Elite Carbon Three-Way เลยคันนี้
โอ้โหนี่
นี่ชุดใหญ่
ชุดใหญ่จริงๆคันนี้
คันนี้ชุดใหญ่ครับ ก็จะมีในเรื่อง
คุ้นๆนะคันนี้
คุ้นแน่นอนฮะเพราะจัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมี
อืม
Morel Maximo Three-Way ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของพวกงบประมาณค่าใช้จ่ายของลูกค้าแต่ละชุดนะครับ แล้วก็จะคุยเรื่องเกี่ยวกับพวกปัญหาว่าถ้าติดตั้งตัวนี้ไปแล้วจะมีปัญหาไหมลูกค้ากังวลในเรื่องของพวกชุดสายไฟด้วย
อ๋อ
บางทีเราต้องรู้ว่า รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้เลย
ครับครับเอาเนี่ยมากำลังมาแล้ว EV นี่อืม
ไม่ได้เลยไปตัดตรงตัดต่อสายไฟนี่โหช็อตบรรลัยเลย
เออ
ไม่ได้
มีประกัน
มีประกันด้วยเพราะประกันก็จะหลุด
อ๋อ ครับ
เพราะผมเคยคุยกับทางบริษัทแล้วถ้ามีการตัดต่อสายไฟปุ๊บเนี่ยแม้กระทั่งรถผมเอง
ครับ อ่า
ผมก็ใช้รถ BYD Seal อยู่
ครับ
ลูกค้าก็ใช้ Seal อยู่
อ่า
แล้วผมก็เปลี่ยนลำโพงไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ลูกค้าก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะคุณก๊อฟเปลี่ยนได้แล้วผมเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เลยครับเพราะว่าผมใช้ชุดปลั๊กตรงรุ่น
อ๋อ ปลั๊กตรงรุ่นเลยไม่มีการตัดต่อ
ถูกต้องไม่มีการตัดต่อ
อืม
นะครับ
อันนี้ถามนิดนึงนอกจากในช่อง
ครับ
YouTube แล้วมีเพจทางร้านไหมครับ
มีเพจครับมีเพจครับSpecialist Car Audio รามอินทราครับ
อ๋อเดี๋ยวขึ้นให้ตรงลิงก์นะครับแล้วก็เผื่อได้คุณลูกค้าได้เข้ามาดูผลงานที่ร้านนะ
ครับ ได้หมด ครับผม
โอ้โหแต่ผมมองแล้ววันนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดาตอนแรกผมเดินไปเคาน์เตอร์ผมนึกว่าร้านเหล้า
อ๋อครับเดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวให้ดูครับ
เดี๋ยวให้ดูเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นร้านเครื่องเสียง
<laughs> เป็นร้านเครื่องเสียงครับ
ผมมองแล้วมา
ครับ
มันเข้ามาแล้วรู้สึก
อบอุ่นนะ
สด มัน
<laughs> ผ่อนคลายครับผ่อนคลายผ่อนคลาย
ไม่กดดันใช่ครับ และชุดอันเนี้ยเราเป็นเซตเนี่ย
ครับ ครับ
ผมถามนิดนึงไอ DSP เนี่ยยี่ห้ออะไรครับเนี่ย
ครับ DSP 12 Channel ของ Soundmarkus ครับ
ครับ
ครับตัวนี้มีบลูทูธในตัวแล้วเป็น choc optic ด้วย
อ๋อ
นะครับถ้าลูกค้าใส่จอ Android นะครับที่มี optic นะครับตัวนี้มี optic ด้วยนะฉะนั้นเวลาเปิด YouTube เนี่ยโหเสียงนี่คือเป็น fiber optic เลย
อ๋อออกมาได้เลย
ออกได้เลยครับแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยก็ยังสามารถเชื่อมต่อบลูทูธจากสมาร์ทโฟน
ครับ
เข้าไปใน Soundmarkus หรือถ้าอยากเป็นแบบ Hi-Res Audio นะครับทางบริษัท Sonic Vision นะครับจะมีบลูทูธเรียก IFI ด้วย
โอ้โหตัวนี้ผมได้เยอะมาก
เอ้าโห นี่แหละนี่แหละ
Hi-Res เลยนะตัวนี้
นี่แหละเนี่ยปล่อยมาเป็น Hi-Res เลยครับ
เป็น DAC เลยนะครับผมได้ยินมาตัวนี้ผมศึกษาข้อมูลมาอยู่
ใช่ใช่ใช่เสียงดีเสียงดีมากๆครับเสียงดีมากๆครับ
แล้วทางร้านเนี่ยสมมติต้องเข้ามาติดตั้งเนี่ยต้อง
ครับ
จองคิวก่อนนะครับเพราะวันนี้ผมเดินเข้ามานี่2-3คันแล้วที่ร้าน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการเข้ามาจะเข้ามาติดตั้งหรืออะไรเงี้ยก็จะมีลูกค้าโทรมา จองคิวก่อนนะครับแล้วก็
อืม
ของผมเองก็จะมีบริการนะมีบริการรับรถ นอกสถานที่นะครับถ้าลูกค้า
มีไปติดตั้งนอกสถานที่ด้วย
มีครับผมจะมีบริการหลากหลายที่ร้านอื่นไม่มี
อื
นะครับผมก็จะมีบริการไปรับรถนะครับที่บ้านลูกค้าแล้วก็มาทำเสร็จแล้วก็ไปส่ง
ม อ๋อ
นะครับแล้วก็
โอ้ดีดีครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ สมมุติถ้าลูกค้าไม่มีเวลาเลยนะครับหรือว่าต้องใช้รถระหว่างวัน ผมก็จะมีบริการเนี่ยหารถสำรองให้กับลูกค้าใช้
อ๋อ
เพราะว่าเคสนี้สำคัญ
เดี๋ยวเพราะลูกค้าจอดอาจจะใช้เวลานานใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เพราะว่าจริงๆจอดใช้เวลานานแน่นอนในเรื่องของการติดตั้งเครื่องเสียงนะครับ
อืม ครับ
แต่ทีนี้ปัญหาสำคัญก็คือลูกค้าเนี่ยบางทีต้องไปประชุมออฟฟิศตอนเช้าตกตอนเย็นต้องไปรับลูก รับเด็กนักเรียนซื้อของเข้าบ้านอะไรเงี้ยครับภายใน1วัน นะครับทางผมเองเนี่ยก็จะมีบริการรถให้ลูกค้าใช้เลย
อืม อ่าครับ อื
แบบไม่มีค่าใช้จ่าย
ม อืมโหดี
อ่า
ดีเลยครับอย่างนี้
ลูกตัด ปัญหาเลยอันนี้คือตัดปัญหาลูกค้าจะมาบอกว่าเอ้ยรถเดี๋ยวต้องใช้ต้องไปรับลูกรับเด็กนักเรียนบ่ายสามทันไหมหมดกังวลครับ
อื ม อ๋อ
ผมมีรถลูกค้าให้ใช้เลยมี Toyota Yaris Cross นะครับHonda HR-V นะครับแล้วก็ Honda Jazz อะไรพวกเนี้ยผมมีให้ลูกค้าใช้แน่นอน
ใช้สำรองระหว่างรออ๋อ
ใช้สำรองระหว่างวัน
ครับ
เพราะว่าลูกค้าเนี่ย จะได้ไม่ต้องแบบแบกเอกสารพะรุงพะรังขึ้นแก๊ปมั่งแท็กซี่มั่งไปรับเด็กนักเรียนคือมันจะค่อนข้างจะทำให้ชีวิตลูกค้าเนี่ยยุ่งยากมากขึ้น
โอ้โหดีดี
ผมก็เนี่ยบริการแบบนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้รู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยได้รับบริการที่ดี
อือฮึ
แล้วก็อีกอันนึง
ครับ
ติดตั้งนอกสถานที่
ครับ
ปริมณฑลนะครับกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมเดินทางบริการติดตั้งนอกสถานที่ฟรี
โอ้โห
ค
ฟรี
รบวงจร
โอ้โหนี่ต้องนัดล่วงหน้าแล้วครับคิวนี้
<laughs> ไม่มีแล้วครบวงจร
ต้องต้องต้อง ต้องจองเพราะว่าหนึ่งสะดวกนะครับพอดีลูกค้าไม่สะดวกมา
สะดวกมาก ใช่ครับสะดวกมากๆ
อ๋อ และร้านนี้เปิดทุกวันหรือเปล่าครับคุณก๊อฟ
ร้านผมเปิดนะครับ ยกเว้นวันศุกร์ครับ
อ๋อหยุดวันศุกร์
ร้านจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับก็จะเปิดนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับถึง 1 ทุ่ม นะครับ
9 โมงเช้าถึงโอเคนะครับ
9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะครับ
คือหยุดทุกวันศุกร์วันเดียวนะฮะ
หยุดทุกวันศุกร์ครับวันนักขัตฤกษ์ไม่หยุดครับ
อ๋อ
ครับ
ก็เห็นลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบชุดเสียงได้นะครับก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับ inter brand ก็ค่อนข้างเยอะนะครับทางร้านที่ผมเดินเข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
ผมมองว่า คุณลูกค้าน่าจะได้ฟังตั้งแต่ชุดอัปเกรดจนชุดเลเวลชุดใหญ่หรือชุดทั่วไปจอ
ครับ ครับ
Android ลำโพงอะไรพวกนี้
ก็มีเยอะมีเยอะครับมีเยอะครับ
ผมมอง มีเยอะมีเยอะมาก
หลากหลายสไตล์ให้ลูกค้าแบบว่าได้ฟังก่อน
เนาะ อืม
นะครับบางทีต้องการลำโพงยี่ห้อเนี้ยทำการบ้านมาอย่างดีเลยแต่มาถึงที่นี่ปุ๊บ หูเปลี่ยน
อ๋อ
หูเปลี่ยน
คือมาฟังแล้วไม่โดน
มาฟังปุ๊บ มาฟังแล้วเอ้ยไอ้นี่ดีกว่า
อ่า
ผมเปลี่ยนเลยเขาต้องเอาชุดที่ผมแนะนำแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วหลากหลายสไตล์แต่ลูกค้าแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ อืม อ่าจริงครับจริงครับ
การชิมข้าวก็อาหารก็จะไม่เหมือนกัน
อ่าอันนี้
ชอบเผ็ดชอบหวานชอบจืด
เออ จริงจริงครับ
อันก็แล้วแต่
บางคนอาจจะมองจากในรูปอินเทอร์เน็ตมานู่นนั่นนี่แต่ถ้าไม่ได้ฟังเสียงจริงแล้วอาจจะเปลี่ยนใจ
นะครับ ใช่ครับ ครับ เราก็บริการลูกค้าได้หลากหลายสไตล์ตามที่หนึ่งเลยนะครับตามความต้องการลูกค้าก่อนอันดับแรกนะครับสองก็คือในเรื่องของงบประมาณของลูกค้าตรงนี้ก็สำคัญ
นั่นแหละครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นของทางร้านนะครับว่า
ครับ
เห็นว่าเดือนสิงหาคมเนี่ยเดือนแห่งวันแม่เนี่ย
ครับ
ร้อนแรงจริงๆท่ามกลางสายฝน
โอ้โห โอ้โหโหดร้ายมากบอกได้เลยก็อย่างที่บอกนะครับก็มีบริการอย่างที่แจ้งไปตะกี้นี้นะครับแล้วก็ชุดโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าลูกค้าจะติดเซตไหนก็แล้วแต่นะครับก็ทางร้านเนี่ยจะมีบริการก็คือแถม damp Ground Zero นะครับมูลค่า 4,000 บาท
โอ้โหแถมเลยเหรอครับ
แถมเลยครับไม่ขายครับหมดสิงหาเราจะขายแต่ตอนนี้แถม
อ๋อ ก็คือว่าติดชุดไหนก็ได้แถมฟรี
ชุดไหนก็ได้แถมไปเลย damp ไปเลยครับ 4,000 บาท
damp ไปเลย ไอ้ อีกนิดนึงนะครับคุณก๊อฟไอ้
ครับ
damp เนี่ย
ครับ
คือติดเพื่อ
คือ damp ต้องอธิบายความหมายของ damp ก่อนนะครับก็คือ
อ่าครับครับ
damp เนี่ยช่วยเรื่อง ลดแรงสั่นสะท้อนจากภายนอกเนี่ยเข้าห้องโดยสาร
อ๋อ
ถ้า damp ประตูนะครับก็จะทำให้มิติของลำโพงเนี่ยดีขึ้น ถ้า damp พื้นก็จะช่วยลดแรงสั่นสะท้อนจากพื้นเนี่ยเข้าห้องโดยสาร
คือง่ายๆทำให้รถโดยสารเงียบลง
ครับ แน่นอน
และเพลงที่เราเปิดในรถนี่ก็จะไพเราะขึ้นอ๋อโอ้โหนี่น่าสนใจไอ้ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับ
ดีขึ้นแน่นอนมีมิติ ครับ เพราะว่าเหมือนถ้าเรา นึกถึงนะครับนึกถึงห้องอัดเสียง
ครับ
นะครับหรือว่าห้องซ้อมดนตรีก็จะมีพวกแผ่นโฟม damp รังไข่
อ๋อ
ก็จะประมาณนั้นก็จะทำให้ในห้องเนี่ย ได้ฟังดนตรีออกมาเนี่ยไพเราะมากขึ้น
โอ้โห
ครับ
อันนี้ครบทุกวงจรเลยนะครับเครื่องเสียงเตรียมเก็บความเงียบ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้เดี๋ยวก็จะทางร้านคุณก๊อฟก็จะมีฝากเบอร์โทรติดต่อแล้วก็เพจร้านไว้นะครับว่าให้คุณลูกค้าได้เข้ามาดูผลงานของทางร้านนะครับ
น่าสนใจไหมครับ ครับ ครับ
ที่มีการติดตั้งไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น YouTube ที่จะขึ้นอยู่ตรงนี้
ครับ
แล้วก็เพจร้านของคุณก๊อฟร้าน
ครับ
Specialist Car Audio นะครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้สัปดาห์หน้าเรามาพบกันใหม่
ครับ
ในคุยเรื่องเครื่องเสียงครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับก็ ชุดลองเสียงเลยแล้วกัน
โอ้โห เรามาดูเดตู้กันเลยนะครับตัวนี้
นะครับ นี่ครับ
อันนี้เป็นจอ Android ถูกต้องไหมครับคุณก๊อฟ
ครับ
อันนี้ก็จะที่
ครับ
DSPM
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือตัวเดียวเลย
ตัวเดียวคุมทั้งระบบครับ
อ๋อ
ครับ
มีจอติดหน้ารถนะครับ อันนี้นี่ความคิดผมนะ คือจอติดหน้ารถอยู่แล้วอันนี้ก็คือเหมือนแอมตัวหนึ่งแล้วก็มีการ processor ด้วยครับ
อันนี้ติดหน้ารถใช่ครับ processor ด้วยใช่ครับใช่
แล้วก็ส่วนลำโพงก็จะเป็น
คู่หน้า
โมเรล
คู่หน้าแล้วก็คู่หลัง
อ๋อ คู่หลัง ในส่วนที่
แล้วถ้าอยากได้ sub หนักๆก็นี่เลย
อ๋อนี่ JL นะครับ
นี่ JL Audio ครับ
อ๋อ ก็คือเซตนี้ลงรถได้เลย
ลงรถได้เลยอุปกรณ์น้อยชิ้นแต่คุณภาพคับคั่ง
ผมว่ามันไม่วุ่นวายเหมือนสมัยก่อนนะ
แน่น ไม่วุ่นวาย ไม่วุ่นวายครับ
แอมตัวนั้นตัวนี้ อันนี้มาตัวเดียวจบเลย
แอม 4-5 ตัวเนี่ยโอ้โหเยอะแยะหมดตีตู้
อันนี้คืออะไรอีกนิดนึงเล็กๆนี่
ไอ้ตัวนี้คือเรียกว่า DRC ครับปรับ volume ได้
อ๋อ
นะครับปรับ volume ได้
อ๋อ เร่งลด volume เพลง
ใช่ครับหรือว่าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธ
ผ่านตัวนี้
ผ่าน smart card ก็ได้
โอ้โห
ใช่ครับ
เทคโนโลยีไปไกลมากอันนี้
ครับหรือจะเล่นเป็นแบบ fiber optic ได้เลย
อ๋อ อันนี้เป็น touch screen ด้วยนี่ ครับโอ้โห
touch screen ครับ ระบบ touch screen เลย
สวยงามมาก อันนี้คือเซตนี้คือในโปรโมชั่นทางร้านเลยนะครับ
เซตนี้เลย ใช่ครับโปรโมชั่นครับ
อันนี้เซตนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เซตนี้เนี่ยถ้าเป็น8นิ้วนะครับจะอยู่ sub นะครับ
อ๋อครับตัวนี้
ถ้า sub 8นิ้วเนี่ยจะอยู่ที่ 69,500 บาท
อันนี้ราคารวมติดตั้งแล้ว
ราคารวมติดตั้งเรียบร้อย
ฟรี damp ไหมครับชุดนี้
เอาฟรี damp ด้วยเลยฟรี damp ด้วยเหมือนเดิมเหมือนเดิมไม่เกี่ยวกับจอนะเดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดกัน
อ๋อเหมือนเดิมฟรี damp เหมือนเดิมครับอ๋อ อ๋อ อ๋อเฉพาะ
เฉพาะชุดเครื่องเสียง
อ๋อไม่ร วมจอโอเคครับ
ไม่รวมจอไม่รวมจอแต่
โอ้ราคาไม่แรงนะคุณก๊อฟพูดถึง
ถ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็น sub 10 นิ้วนะครับก็จะอยู่ที่
ครับ อ๋อก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก
3,500 เพิ่มขึ้นมาครับ
ประมาณ 3,000กว่าบาทนะฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
โปรโมชั่นจริงๆแล้วเนี่ยเซตเนี่ยบวกไปเลยเซตละ10,000นี่เราลดให้
อ๋อลดให้
โปรโมชั่น
โอ้โหแต่เสียงเพราะมากเลยนะละมุนมากเลย
ครับ ครับ สไตล์เครื่องบ้านคุณเด
อ๋อใส่เครื่องบ้าน
โมเลนี่สไตล์เครื่องบ้านครับ
อ๋อไอ้ที่ใส่ในซูเปอร์คาร์อะไรนะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อรถซูเปอร์คาร์
ไม่ต้องซื้อ นี่ก็ได้ฟังแบบนี้เลย
โอ้โห
เนี่ยดูเสียงครับ
เพราะมาก
เห็นไหมครับ คุณเดไม่รู้ครับโมเลอิสราเอล
รู้จักครับ <laughs> รู้จักครับ
สไตล์เครื่องบ้านคุณเด โธ
รู้จักแบรนด์นี้
นี่ใช่ดังมานานแล้วเก่าแก่มากเลยครับ
ผมรู้จัก ครับ ฟังแล้วละมุนโอ้โหนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ
ครับผม
ได้คือปกติผมไปร้านทั่วๆไปบางร้านก็จะไม่มีเซตให้ลองฟัง
ครับ ครับ
อาจจะแค่ดูจากรูปแต่วันนี้เรามาได้ยืนฟัง
สัมผัสมาสัมผัสแล้วกัน
แล้วก็ได้เลือกเพลงที่เราฟังทุกวันนะฮะเราก็จะได้อ๋อเสียงมันจะเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นความรู้ทางของทางร้านของ Specialist ที่แนะนำมาจริงครับ
ครับ ครับ
โอ้โห
เนี่ยครับก็ฝากร้านเล็กๆไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ผมว่า ลองเข้าไปติดตามชมในเพจร้านนะครับดูว่าเป็นยังไงแล้วก็ในส่วนของ
<laughs> ครับ
YouTube ที่ทางคุณก๊อฟเขาทำไว้ผมว่าดีเลยนะครับ
ครับ ครับ
ก็วันนี้
ครับ
ก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยววัน EP หน้าเราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องเสียงกันใหม่ครับว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามาในร้านของคุณก๊อฟ
ครับ
Specialist Car Audio
ครับ
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนครับคุณก๊อฟครับตรงนี้
ถนนรามอินทรานะครับระหว่างรามอินทรา30กับ28นะครับ
อยู่ติดถนนเลยนะครับผมขับมา
ติดถนนใหญ่เลยครับ
อ๋อ
ครับผม
โอเคครับ
เลยรามอินทรา30มานะครับประมาณ50เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าร้านได้เลยครับ
โอเคได้เลยครับทาง
ยินดีให้บริการครับ
ครับวันนี้คุณได้ความรู้มากเลยครับคุณก๊อฟ
ครับขอบคุณมากเลยครับคุณเด
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับแล้วพบกันครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณเดครับเป็นไงครับ
โอ้โหนี่เรา มาในมุมอีกมุมแรกครับใน
<laughs> มุมเครื่องดื่ม
มุมนี้เป็นมุมที่ผมเดินเข้ามาจากร้านผมจะเห็นเป็นเคาน์เตอร์บาร์
ครับ ครับ
เหมือนกับ เราเข้ามาร้านเหล้าอะครับ
ชิวๆครับ
ค็อกเทลกินอะไรอย่างนี้ คืออาจจะได้ relax จากข้างนอกมาคือทางร้านเขาจะมีบริการให้ว่าคุณลูกค้าดื่มอะไรไหมเมื่อกี้
ครับ
ผมก็ลองไปจิบนึงนิดนึงอะฮะ
ครับ
ผมว่าโอเคนะครับสไตล์การแต่งร้านก็จะเป็นแนว modern แบบสำหรับคุณลูกค้าที่ สายดื่มนะฮะแล้วคุณก๊อฟนี่สายดื่มหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> ก็มีบ้างครับ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าสิ่งแบบตรงเนี้ยก็คือหนึ่งก็คือด้วยความชอบนะครับสองก็คือผมเป็นคนที่มีพรรคพวกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
มีเพื่อนฝูงเยอะ
มีเพื่อนฝูงเยอะนะครับสาย
ครับ
biker ด้วยแล้วก็
อ๋อ
ลูกค้าที่ชอบดื่มก็มีนะครับฉะนั้นเราก็ต้องมีมุมเนี้ยไว้รองรับลูกค้า
อืม entertain อ๋อ
entertain ครับไม่มีค่าใช้จ่ายบางทีลูกค้าแบบนั่งรอนานๆแบบเบื่อแก้เซ็งหรือว่าแฮงก์มาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็มีบริการถอนให้ลูกค้าด้วยนะ <laughs> มีถอนด้วยให้ลูกค้าถอน
อ๋อมีถอนด้วย อ๋อ
<laughs> รู้สึกดีขึ้น
โอ้
เวลาจะเพิ่ม ระบบเสียงเนี้ยมันคุย
อ่าตัดสินใจง่ายขึ้น
มันคุยกันง่าย
<laughs> อืม
มึนๆปุ๊บก็ไปเรื่อยตามน้ำไปเรื่อย
ก็นี่ก็มีส่วนนะครับเพราะว่า
ก็ป้ายยาไปทีละนิด
จากตรงนี้ปุ๊บฝั่งนู้นก็จะเป็นห้อง
<laughs> ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นห้องลูกค้า
ที่ผมเห็น
ที่พักผ่อน
มี Netflix มีอะไรสำหรับให้ลูกค้านั่งรอระหว่างติดตั้งถ้าลูกค้าไม่สะดวกไปไหนก็ถือว่าโอเคนะครับแต่มุมเนี้ยน่าจะเป็นมุมโปรดของนักดื่ม
ครับ ครับ ครับ
เพราะดูจากยี่ห้อหลายๆแบรนด์ของแอลกอฮอล์เครื่องดื่มเนี่ย
ครับ ก็ขนมาหลายประเทศเหมือนกันครับขนมาหลายประเทศเหมือนกัน
จากประสบการณ์ของคุณก๊อฟนะครับเจ้าของร้านนี่
ครับ <laughs> ครับไม่ใช่นักดื่มนะฮะนักรัก
<laughs>
<laughs> สนุกสนุกครับ
ก็คุยกันไปตามภาษานะครับก็จะถูกใจมาตรงนี้เราก็แวะเข้ามาดื่มคุยอะไรกันได้นะครับเพราะว่าคุณก๊อฟนี่มีโปรเจกต์หลายอย่าง
ครับ ครับ
นอกจากเครื่องเสียงแล้วมีอะไรอีกครับท่านที่ทำอยู่ตอนนี้
เรื่องฟิล์มไหม
เออ
เรื่องฟิล์มติดรถยนต์
มีฟิล์มด้วยนะฮะ
ฟิล์มรถยนต์แล้วก็ฟิล์มอาคารนะครับ
อ๋อมีทำฟิล์มด้วยนะครับนอกจากเครื่องเสียง
ยี่ห้อวินชิลนะ
อ๋อ windshield อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ
ผมก็ไปติดตามอพาร์ตเอ้ยคอนโดนะฮะแล้วก็ตามหมู่บ้าน windshield
อ่า หมู่บ้านใช่ครับเป็นฟิล์มอาคาร
อืม
ป้องกันแสง UV ได้เกือบ100%เลย
ครับแล้วเห็นโปรเจกต์ใหม่เห็นกำลังจะเข้ามาเหมือนจะเป็นเกี่ยวกับรถ
นะครับ
EV ที่ชาร์จหรือไง
อ่าใช่ครับ ก็คือมีค่อนข้างเยอะฮะเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาบอกอีกทีนึงกัน
อืม
วันนี้เราอุ๊บไว้ก่อน
อ๋อ
นะครับคือตอนนี้เนี่ยคือที่ตอนนี้กำลังจะทำอยู่ก็คือจะมีบริการเรื่องยางนะเปลี่ยนยางด้วยเปลี่ยนยาง
อ๋อ มียางครบเกี่ยวกับรถยนต์นี่ครบเลยนะฮะ
อ่า ใช่ใช่มีเปลี่ยนยางด้วยเพราะผมมี partner อยู่
อ๋อ
เราดีลกันอยู่ ของไทยพัฒน์
อ๋อยี่ห้อเลยครับ
อ่าของไทยพัฒน์ไทยพัฒน์ครับมีบริการรับส่งด้วยนะ
มียางด้วย อื
มีบริการรับส่งด้วยแล้วก็เปลี่ยนยางเปลี่ยนยางนี่คือแบรนด์ชั้นนำเลย
ม อ๋อ
โอ้หลายหลายหลายแบรนด์
แบรนด์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วครับ
รู้จักแน่นอนครับไม่มียางจีนไม่มีไม่เอาเราเล่นแบรนด์แบบดีๆเลย
อืม ไทยพัฒน์นี่มีชื่อเสียงนะผมได้ยินมา
โอ้มีชื่อเสียงมานานแล้วครับครับผม
อืม ก็มี connection กันอยู่นะครับระหว่างคุณกอล์ฟกับ
ใช่
Specialist
ครับ
ถ้าคุณลูกค้าท่านใดแวะมาเนี่ยสามารถคุยได้เลยนะครับว่าจะเอาอะไรยังไงถ้าทางร้านมีก็
ครับ ครับ ครับ
สอบถามทางคุณก๊อฟได้เลย
นั่งดื่มก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยตัดสินใจ
โอ้ดื่มนี่
อ่ะ <laughs> เออ
ขวดนี้น่าจะหลายตังค์นะครับนี่ผมดูแล้วนี่น่าจะ
ไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวคุณเดย์ลองดู
อืม ครับผม
รสชาติดีมาก
ก็ชิมไปหลายแก้วแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมีอาการยังไงก็ฝาก
แล้วค่อยตัดสินใจ <laughs> ครับ
พี่คนนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นพี่ที่เราคุยแล้วเราตอบคำถามลูกค้าได้ชัดเจนแล้วก็
ครับ ครับ
อธิบายรายละเอียดได้ดีพอสมควรเพราะว่าลูกค้าอยากได้อะไรทางร้านเขาก็จะมีข้อแนะนำให้นะฮะ
ครับ
ทุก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 อย่างที่ทางร้านมีก็จะแนะนำให้ตลอดไม่ว่าจะเป็นฟิล์มเครื่องเสียงหรือจะเป็นยางนะฮะที่
ครับ ครับ
connection กันอยู่นะครับ
โทรมาสอบถามได้ครับ
ครับผม
ครับยกเว้นเรื่องเงิน
<laughs>
คุยกันไม่ได้
เอาเรื่องเงินนี่ก็ต้องปิดเป็นความลับนิดนึงนะ
<laughs> คุยเรื่องอื่นได้ทุกเรื่อง
อ่าครับ
นะครับถ้าไม่รู้
อืม
ก็ผมจะทำเป็นการบ้านไว้ก่อน
ครับ
แล้วผมก็จะไปหาความรู้มาแล้วก็
อืม
จะโทรไปบอกลูกค้า
อ๋อแนะนำเขาว่าอ๋อผมอย่างนี้อย่างนี้อ๋อ
ผมได้แล้วนะ เพราะทุกคนบนโลกใบนี้ไม่มีใครรู้ทั้งหมดคุณเด
อ่าใช่ครับ
ฉะนั้น เราเป็นผู้ให้ความรู้
ครับ
ฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้เราก็ต้องไปหาความรู้เพื่อที่จะไปบอกเขา
ครับ ครับ
ให้เขาได้ความรู้จากเรา
อ่า
ดีไหม
คือแนะนำเขาอ๋อว่าเป็นแบบนี้นะต้องอย่างนี้อ๋อ
แนะนำ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องครับ
ดีครับอันนี้ดี
อันนี้สำคัญ
ดีครับผม
ครับผม
ก็ วันนี้ก็น่าจะจบทริปกันทั้งหมดแล้วสาม ที่เราไปนั่งคุยกันแล้วก็จะมามุมตรงนี้เป็นมุมเคาน์เตอร์บาร์นะ
ครับ
ก็อยากจะฝากคุณก๊อฟมีอะไรแนะนำทิ้งท้ายไหมครับนิดนึง
ก็อย่างที่บอกครับถ้าลูกค้าสนใจงานติดตั้งเครื่องเสียง
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยนจอ Android นะครับจอ
ครับ
Android รถญี่ปุ่นนะครับทุกรุ่น
ครับ
จอ Android รถยุโรปทุกรุ่น
ครับ
นะครับรวมถึงพวกรถซุปเปอร์คาร์นะครับแล้วก็พวกชุดระบบเสียงเริ่มต้นตั้งแต่ชุด
อ่า ครับผม
High Power ยันแบบชุดระบบใหญ่ๆอะไรเงี้ย ถ้าลูกค้าสนใจแล้วก็โทรมาสอบถามก่อนได้
ชุดเริ่มต้นของก๊อฟราคาเท่าไหร่บอกราคาได้ไหมครับอัปเกรดเลยอะ
เริ่มต้นโอ้อัปเกรดเลย 9,900 เองครับ
โอ้โหไม่คิดเลย
<laughs> ลำโพงหน้าหลัง
อ๋อ
ถูกๆแต่คุณภาพเสียงดี
ทางร้านมีผ่อนอะไรไหมหรือว่า
คือทางร้านเนี่ยจริงๆตอนนี้กำลังทำเรื่องผ่อนอยู่นะครับ
ครับ
ทีนี้ ส่วนมากแล้วลูกค้าเนี่ยจะรูดบัตรแล้วก็เขาจะไปผ่อนเอง
อ๋อแล้ว อ๋อผ่อนกับธนาคารเองอ๋อโดยใช้บัตรเครดิต
ผ่อนเองถูกต้อง
ทางร้านชาร์จ
ทางร้านไม่ชาร์จ
เอาไม่ชาร์จด้วยครับ
ทางร้านไม่ชาร์จครับ